นิสัยพื้นฐานมักดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ความโชคดีไม่ใช่นิสัยหรือพรสวรรค์ ผมใช้เวลาหลายปีเพื่อหาคำตอบว่าอะไรที่ทำให้คนประสบความสำเร็จ และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ผมพบว่าความโชคดีเป็นผลมาจากการกระทำอย่างสร้างสรรค์หลายต่อหลายอย่าง ไม่ใช่สิ่งที่คุณเกิดมาพร้อมกับมันในทันที ไม่ใช่ของขวัญที่มอบให้กับคนเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง กล่าวอีกนัยหนึ่ง ความโชคดีเป็นผลมาจากนิสัยที่ทำให้โชคดี ยิ่งมีการปฏิบัตินิสัยนี้มากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งเห็นคนเหล่านั้นโชคดีมากขึ้น ใน Podcast NewVeerachai วันนี้ เราจะมาพูดถึง แปด นิสัยที่ทำให้คุณเป็นคนโชคดีกันครับ เรามาเริ่มที่นิสัยที่หนึ่งนะครับ คนโชคดีมักจะลงมือทำ ความโชคดีมักเกิดขึ้นเมื่อคุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต สิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองก็คือการลงมือทำ ยิ่งคุณลงมือทำมากเท่าไหร่ โลกก็จะยิ่งเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้นเท่านั้น จงเป็นคนกล้าหาญที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆที่มีโอกาสเข้ามาในชีวิต การที่คุณกล้าแสดงตัวและผลงานของคุณ คุณจะเป็นที่รู้จักผ่านการลงมือทำเหล่านั้น และสิ่งเหล่านั้นจะนำความโชคดีเข้ามาในชีวิตของคุณ นิสัยที่สองนะครับ คนที่โชคดีมักจะทำสิ่งยากๆ ทำไมคุณถึงไม่มุ่งมั่นไปทำสิ่งที่ง่าย และทำเฉพาะสิ่งที่คุณมีความสุข เพราะคำว่ายากมักจะหมายถึงกิจกรรมที่มีแรงผลักดันสูง ที่ทำให้คุณรู้สึกประหม่าหรือเป็นสิ่งที่ท้าทาย การทำสิ่งที่ยาก เช่นการพูดคุยกับคนอื่นๆในสถานการณ์ยากๆต่างๆ หรือการพูดบนเวทีใหญ่ๆ จะทำให้คุณอยู่ข้างหน้าคนส่วนใหญ่ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะหลีกเลี่ยงที่จะทำสิ่งเหล่านี้ นอกจากเป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้รับรางวัลมากขึ้นแล้ว การทำสิ่งที่ท้าทายจะทำให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้ายิ่งขึ้นไปอีก นิสัยที่สามนะครับ คนที่โชคดีมักจะยืดหยุ่น คนโชคร้ายมักจะจำกัดตัวเองและสภาพแวดล้อมของพวกเขา ทำให้ชีวิตของพวกเขาขาดความโชคดีโดยไม่รู้ตัว เมื่อมีความท้าทายเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียกเก็บภาษีจำนวนมาก การหย่าร้าง หรือภัยพิบัติทางสิ่งแวดล้อมต่างๆ พวกเขามักจะต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่ คนโชคดีตระหนักดีถึงความจำเป็นในการยืดหยุ่น และการตั้งรับเพื่อพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลง พวกเขามีแนวทางที่รอบคอบในการสร้างหนทางสำรองต่างๆ และรวมถึงการสร้างเครือข่ายเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับชีวิตของพวกเขา เพื่อที่จะเผชิญกับความสูญเสียที่ลดน้อยลง และท้ายที่สุดพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับชัยชนะที่ช่วยให้พบกับความโชคดีได้มากขึ้น นิสัยที่สี่นะครับ คนโชคดีมักจะไม่กลัวที่จะถูกเกลียด ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ เนื่องจากการกลัวความตายแล้ว คือการกลัวการถูกวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่น ด้วยเหตุนี้คนส่วนใหญ่จึงหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง และลดความเสี่ยงที่จะถูกปฏิเสธจากเรื่องต่างๆในชีวิต แต่การหลีกเลี่ยงเรื่องเหล่านั้นไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสูตรสำเร็จของชีวิตที่โชคดีเลย หากต้องการพบกับความโชคดี คุณต้องพร้อมที่จะให้คนไม่ชอบคุณบ้าง นั่นหมายถึงการกล้าแสดงตัวออกมา พูดความจริงในใจของคุณ และมีความกล้าหาญที่จะแสดงออกถึงจุดยืนที่ถูกต้องในชีวิตของคุณด้วย มาถึงข้อที่ห้ากันแล้วนะครับ คนที่โชคดีมักจะกล้าเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ การกล้าเสี่ยงไม่ได้หมายความว่าคุณต้องใช้ชีวิตอย่างประมาทและทำสิ่งที่ไม่ฉลาด โดยเฉพาะการกระทำที่อาจจะทำให้ชีวิตของคุณตกอยู่ในความเสี่ยงถึงชีวิต แต่คนที่โชคดีรู้ว่าพวกเขาต้องพร้อมที่จะรับความเสี่ยงเพื่อผลตอบแทนที่มากขึ้นได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเสี่ยงแบบไหนก็ได้ ลองถามคนรวยหรือคนที่ประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อ ว่าพวกเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไร ส่วนใหญ่มักจะพูดถึงการกล้าเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ แต่รอบคอบและคิดไตร่ตรองมาดีแล้ว โชคดีมักไม่ค่อยเกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตที่ปลอดภัยมากจนเกินไปนัก นิสัยที่หก คนที่โชคดีมักจะเป็นผู้ให้ คนมากมายที่ดูเหมือนจะไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิต มักจะมีนิสัยหนึ่งที่เหมือนกันคือพวกเขาเอาแต่ได้ พวกเขาคาดหวังว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปอย่างที่ต้องการ และยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นตามที่พวกเขาต้องการ พวกเขาดำรงอยู่ในวงจรการตกเป็นเหยื่อไม่รู้จบ มักจะโทษคนอื่นเสมอสำหรับความโชคร้ายต่างๆของพวกเขา คนที่มีความสุขและโชคดีที่ประสบความสำเร็จ รู้ดีว่ารางวัลจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างล้นเหลือ เมื่อพวกเขาปฏิบัติตามกฎสากลที่ซ่อนเร้นอยู่ นั่นคือคุณจะได้รับสิ่งที่คุณมอบให้คนอื่น ยิ่งให้มากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันคุณค่า และความเอื้ออาทร หรือการให้โดยไม่คาดหวัง คุณก็จะได้รับผลตอบแทนต่างๆมากขึ้นเท่านั้น กฎนี้ไม่มีสูตรตายตัว แต่ยิ่งให้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสกระตุ้นให้ผู้อื่นส่งคืนสิ่งดีๆ กลับมาหาคุณมากขึ้นเท่านั้น นิสัยที่เจ็ด คนที่โชคดีมักจะสร้างมากกว่าใช้ คนที่โชคดีมักจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างสิ่งใหม่ๆ มากกว่าการนั่งเฉยๆ การสร้างสรรค์ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิต การสร้างสรรค์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทำผลงานศิลปะหรือเขียนหนังสือเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการทำสิ่งอะไรก็ตาม ที่ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการคิดไอเดียใหม่ๆ การแก้ปัญหาใหม่ๆ หรือแม้แต่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ คนที่โชคดีมักจะไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ และพวกเขาพร้อมที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ ดังนั้นหากคุณอยากเป็นคนโชคดีบ้าง คุณก็ควรเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาบ้าง เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณสนใจ สิ่งที่คุณรัก และคุณต้องการทำมันจริงๆก็ได้ครับ มาถึงนิสัยสุดท้ายกันแล้วนะครับ นิสัยที่ แปด คนที่โชคดีมักจะเป็นคนแรกที่เริ่ม คนที่โชคดีมักจะตระหนักถึงมนต์สะกดที่ครอบงำคนส่วนใหญ่ เพราะพวกเขาไม่สามารถลงมือทำสิ่งใดได้หากพวกเขาไม่แน่ใจว่ามันจะสำเร็จหรือได้รับการยอมรับ คนที่โชคดีจะลงมือทำโดยไม่คำนึงถึงว่าจะนำไปสู่การยอมรับจากผู้อื่นหรือเปล่า ตัวอย่างเช่นพวกเขาอาจจะเริ่มต้นธุรกิจที่ไม่เหมือนใคร และมักเป็นคนแรกที่เริ่มก่อน หรือแม้กระทั่งการเริ่มพูดคุยกับคนแปลกหน้าก่อนด้วยเช่นกัน สิ่งนี้มักหมายความว่าการตัดสินใจอาจนำไปสู่การกระทำที่ผิดพลาดก็ได้ ซึ่งอาจจะดูเหมือนไม่ดีเท่าไหร่ และอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนหมู่มากก็ได้ แต่คนโชคดีไม่สนใจเรื่องนี้มากเท่าไหร่นัก พวกเขารู้ว่าด้วยความมุ่งมั่นที่จะใช้กลยุทธ์การเป็นคนแรกที่เริ่มทำสิ่งต่างๆบ่อยๆ พวกเขาจะเปิดตัวเองไปสู่สมบัติมากมายที่มวลชนที่กลัวและคล้อยตามจะไม่เคยได้สัมผัส มาสรุปส่งท้ายกันนะครับ จากเนื้อหาข้างต้นทั้งหมด ผมเชื่อว่าทุกคนคงได้เข้าใจแล้วว่า คนโชคดีมักจะมีนิสัยอย่างไรบ้าง พวกเขามักจะเป็นคนที่ยืดหยุ่น กล้าเสี่ยง เป็นผู้ให้ มุ่งเน้นไปที่การสร้างสรรค์และทำสิ่งใหม่ๆเสมอ พวกเขาไม่กลัวที่จะลงมือทำก่อน และพวกเขาไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับพวกเขาเลย แน่นอนว่านิสัยเหล่านี้ไม่ได้รับประกันว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จหรือมีความโชคดีจริงๆนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดนิสัยเหล่านี้ก็จะช่วยให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จและโชคดีได้มากขึ้น ดังนั้นหากคุณอยากโชคดี คุณก็ควรเริ่มพัฒนานิสัยเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกับเราไปในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเรา ขอให้เพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับรายการในตอนนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตาม YouTube NewVeerachai เพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเรา ในทุกเช้าวันจันทร์ พุธ ศุกร์ และขอให้เพื่อนๆมีวันที่สดใสและเต็มไปด้วยพลังที่ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนถัดไป สวัสดีครับ